ว่าเพื่อนต้องด่าครับผม <laughs> Solo Rank นะฮะ เจ็บจริง โดนด่าจริงครับผม สวัสดีครับ ก็วันนี้มีเพจซื้อขายรหัสเกม ROV มาแนะนำนะครับ โดยแอดมินต้น TP7 นะครับผม หมดปัญหาการโดนโกงแน่นอนนะครับ ไม่โกงไม่เกรียนรับประกัน 100% นะฮะ การันตีคุณภาพจากผู้ใช้บริการ เพจแท้ต้อง 70,000 ผู้ติดตามเท่านั้นนะครับ กดถูกใจและกดติดตามเพจด้วยนะครับ สวัสดีครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เป็ดหูหมี Channel นะครับ ก็ยังอยู่เกม ROV ในซีซั่นที่ 15 วันนี้ก็มา solo rank เหมือนเดิมเหมือนเคยครับผม วันนี้อยากเล่น mage ว่ะ เล่นมวยนะฮะ ไม่ได้เล่นมวยนะฮะ โห เจอ mage คนเล่นไป 5,000 กว่าเกมนะ โอ้โห ก็เลยให้พี่แกไปเลยนะครับ ก็เล่น Zuka แทนแล้วกันนะครับผม มาเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยน rune ก่อนนะฮะ ผมใช้ rune คิวเลนเนี่ย ต้นเกมมัน โอ้ไม่ทัน โอเคไม่เป็นไรครับผมนะ ต้องบิวมาเป็น cri อีกแล้วนะครับ มาลุยกันครับผม ผมปรับกราฟิกของเกมใหม่นะ เนี่ยมาเป็นสูงสุดเลยภาพก็จะสวยๆหน่อยนะครับผม rune ที่ผมใช้กับ Zuka ในเกมนี้เนี่ย ก็จะมี Rampage นะฮะ 10 เม็ด Spirit 10 Dragon Claw 10 นะครับ แล้วก็ไอเทมผมต้องบิวมาเป็นไอเทมที่มันเพิ่มอัตรา cri ด้วยนะครับ เพราะว่าฮีโร่ Zuka เนี่ย ถ้าเล่น rune นี้เนี่ยต้นเกมจะไม่ค่อยโหด แล้วต้องพึ่งไอเทมซะส่วนใหญ่นะฮะนั่นแหละ ปกติถ้าเอา Zuka ลง rank เนี่ย ผมจะหยิบอีก rune หนึ่งนะครับ ที่มันมีอัตรา cri เจาะเกราะนะมาด้วย ก็โอเค
I'm getting myself a cookie.
ยูเลนเจอกับตัวริกเตอร์ฮะริกเตอร์อยู่ในภูมินี้ปะเนี่ย เฮ้ย mage เขาหายว่ะ ผมมีลางสังหรณ์แปลกๆฮะ buff เราหายปะเนี่ย คือริกเตอร์หายตัวเดียวไม่เท่าไหร่นะครับผมนี่คือ mage เขาไม่อยู่ด้วยเอาริกเตอร์ไม่ได้ buff เอ้า buff หายจริงๆ
Should have gotten that third midnight snack.
mage เขาไปป่ะนั่นอ่ะ โอ้เรียบร้อยฟาร์มไปก่อนนะฮะ เจอลิกเตอร์เนี่ยอย่าพยายามให้เขางัดนะ ผมต้นเกมผมขึ้นรองเท้าต้านเวทมาก่อนเลยนะ กันเหนียวนะ เอาพริ้วหน่อย เพราะ rune นี้เนี่ยต้นเกมเราไม่โหดนะฮะ คิไม่ค่อยบ่อยนะฮะจอกอเราไม่ค่อยมีด้วยโอเคกันเหนียวเอาตัวรอดก่อน กันเจอพวก stun knock up อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็กันเวทด้วย ดูเหมือนคิสซี่น่าจะโหด ฟาร์มไปก่อนครับผมสกอร์ 0-0 อยู่นะฮะ เวลาในเกม1 นาที 50 วิครับ ดูทรงแล้วเนี่ยเอ้ยทีมเราใจเย็นใช้ได้ครับ โอ้กิซี่เกือบแตกเอ้ยเพื่อนเรา first blood แรกกิซี่ได้ครับ โทษ Mid lane นี้อย่างเยอะเลยนะฮะ โอ้โห ต้องถอยกันนะ เคลียร์ wave ได้ไหมเนี่ย แค่เคลียร์ โอ้โห คิซี่เข้าพอดีฮะ โอเค เป็นเกมแรกนะครับผมที่ผมขึ้นบูตต้าซีซีมานะฮะ Zuka เนี่ย เล่นไปก่อนนะครับผม สกอร์ 1-1 อยู่ คิซี่ อีกแล้วฮะ มาเช็ค damage กันหน่อยนะฮะว่า damage เราแรงหรือเปล่า ปรับ ไม่ค่อยแรงครับผม คิดไม่ค่อยติดด้วยฮะ โอเค ถ้าเป็น rune เจาะเกราะร้อยเนี่ย คือจังหวะเนี้ยคิซี่น่าจะแตกได้แล้วล่ะ นะครับ ถ้าเป็นเจาะเกราะร้อยอ่ะ ลิกเตอร์อยู่ในพุ่มนะครับ ระวังโดนงัดนะครับผม โอ้ทุบไปอยากไกล mage หายฮะ mage เขาหาย โอเค mage อยู่ mid lane ครับผม ลิกเตอร์ตัวเดียว ฟาร์มไปก่อนนะครับผม คือตอนนี้เนี่ยผมไป track mid lane ได้ไม่ค่อยบ่อย เพราะว่า ศัตรูเนี่ยเขา เล่นกัน mid lane ซะส่วนใหญ่นะ ผมก็เลย ไม่ได้ไปเคลียร์ wave creep นะฮะ เพื่อนก็ที่อยู่เลน carry เขาลงมาเติม mid lane เราเคลียร์ไปก่อนนะ อย่างเบา โอเคเพื่อนไหวปะเนี่ย เฮ้ยเพื่อนถอยกันไหมเพื่อนถอยไหม โอ้เพื่อนเอาอ่ะ แตกวะนั่นน่ะ เอาเราจะแตกเองกันเนี่ย โอเคถอยฮะ ไม่ได้สักตัวใช่ไหม ผมหยิบรูนี้มาเนี่ย ผมต้องเลี้ยงตัวเองไปให้รอดนะฮะ โอ้โห ถ้าบอกว่าแจก แล้วจนเนี่ย
Is it breakfast time yet?
ไม่มีทางเกิดแน่นอนนะครับ สายคริแบบนี้นะครับแรมเพก10อ่ะ <laughs> โอเค ต้องเลี้ยงตัวเองไปก่อนนะฮะ ก็ เพื่อนน่าจะแบกหรอวะเกมนี้เนี่ย ดูดิ ทรงทีมเราก็ฟอร์มทีมดีมากครับ สกอร์ในเกม 8-3 ครับผม เวลาในเกมก็ โอ้โห รอปะเนี่ย โอเค รอครับ 6 นาทีครับ มันเอายากนะลิกเตอร์เนี่ย เราต้องเนียนๆ ใน fight
I'm getting myself a cookie.
รอดัก
I deserve that.
เวลา มีออก fight กันอะ ตีบางๆลิกเตอร์เอายาก โอเค เคลียร์ไปก่อนแล้วกันครับ เคลียร์ไป เคลียร์ไป มี fight กันอยู่ mid lane ครับ จังหวะนี้ลิกเตอร์น่าจะไปปิดพุ่มเนี่ยข้างๆตัวซินเนทรีแล้วเนี่ย โอ้อย่าตายนะเพื่อน โอ้ได้2ด้วยอย่างคุ้มอ่ะ จังหวะนี้เรา
Should have gotten that third midnight.
ผมต้องบอกว่าผมพลาดนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมควรที่จะไปเติมเพื่อนมากกว่า นะครับ หรือไม่ก็ไปวิ่งแบบป่วนๆลิกเตอร์ไม่ให้เขาทำจังหวะได้นะครับ จังหวะนี้ผมพลาดเองนะฮะ ผมรู้ตัว <laughs> สกอร์ในเกม 11-6 ครับผมโห
Twinkle, twinkle, little star.
ลง rank เนี่ยผมจะไม่ค่อยเน้น kill นะผมเน้นป้อมนะครับ ถ้าอยากได้ดาวนะ อ้าว creep ยังเหลือวะ
Let me fluff you up!
เอาเฮ้ยซิเนเทรียออก งามไส้ฮะหลุดปะเนี่ย เจอหลุดบ่อยมากครับ น่าจะกลับมาอยู่มั้งลง rank เนี่ย ไม่ค่อยบ่อยนะที่แบบจะมีคนหลุดแล้วไปเลยอ่ะ น่าจะแบบเน็ตมีปัญหาวันเดอร์ระดับประเทศนะ ฝั่งเขาเริ่มพิมพ์นะครับผมเชื่อมต่ออีกครั้งครับผมซีเนเทรีย 4-5 ไม่น่าจะไหวอ่ะ
Should have gotten that third midnight snack.
โอเคต้องลองดูกันก่อนฮะ ผมรอ item แป๊บหนึ่งอ่ะ โอ้โหหาตังค์อะเนี่ย พยายามรักษาตัวเองเนี่ยให้ไม่ตายเนี่ยโอ้โห โอ้เอาเลยเหรอเพื่อนเอาโอ้โห damage อย่างเบา ทำไมตัวผมเบาจังวะ นี่ Zuka ปลอมเนี่ยเฮ้ยเพื่อนต้องถอยแล้วจังหวะนี้
Don't forget!
โอ้เพื่อน fight กันอยู่ว่ะเรา ulti ไม่มีแล้วเนี่ย skill เรา cooldown หมดเลยนะ ไปเติมก็ไม่มี skill เล่นอ่ะถ้าไปเติมอ่ะ skill มัน cooldown อยู่
Twinkle, twinkle, little star.
โอ้ย แตกหมดอะเลือดเขาอย่าง low อะโอ้โหเสียดายวะ น่าจะโดนด่าในจังหวะนี้นะรู้ชะตากรรมแล้ว ทีมมันจะด่าครับผมนะเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะฮะต้องปล่อยป้อมแล้ว รอครับผมซีเนเทรียก็ยังไม่เข้ามาครับ
Is it breakfast time yet?
เราแค่เคลียร์ wave creep พอครับผมนะเดี๋ยวรอเพื่อน ถ้าเข้าไปตายอีกยังไงก็โดนเพื่อนด่ากว่าเดิมอีกนะฮะหนักเนี่ยมาแล้ว คือจังหวะนี้เรารู้ชะตากรรมอยู่แล้วว่าเพื่อนต้องด่าครับผม <laughs> skill ไม่มีเล่นนะครับผม
I'm getting myself a cookie.
มาเอาดาวฟรี อะไรอย่างเดียวใช่ไหม
I deserve that.
Zuka เนี่ยโอ้เอ้ยจะได้ดาวอ่ะเกมนี้คิดว่าได้ดาวเหรอ <laughs> โอเคครับผมการเงินผมนี่โคตรน้อยเลย เพิ่งได้โอมิอาร์มนะฮะเหลือคริสติงอีกโอ้โหกว่าจะ boost item มาจนครบเนี่ยผมว่าน่าจะแพ้ก่อนนะ โอเคสวยงามน่าจะได้อะน่าจะได้เพื่อนน่าจะได้หมด ช่วยด้วยยิงหน่อย รอด กลับแล้วซินเนเทียเพิ่งมาครับผมนะ โอเคยังยื้อได้อยู่ครับป้อมยังไม่แตก มันเข้าไม่ได้ครับ ไม่ต้องไปใจร้อนนะคือบางทีเรารู้อยู่แล้วว่าเรา
Itchy!
พลาดอ่ะ ดักครับผมหวังว่า รู้ตัวว่ะ กลับ เฮ้ยจังหวะนี้ เรียบร้อยครับผม ตัวใครตัวมันนะเพื่อนบอกแล้วไม่มี skill เล่นนะ ไม่มี skill เล่นนะ
Is it breakfast time yet?
กลับ เฮ้ยเดี๋ยวผมเคลียร์ wave creep นี้ดีกว่านะฮะเหมือน fight น่าจะแพ้ mage เราดักพุ่มอยู่ <laughs> โอเคฮะผมกลับไปเติมเลือดก่อนดีกว่านะฮะผมรู้สึกว่า ทีมเริ่มรวนแล้วนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
I'm getting myself a cookie.
ตอนนี้ item เรามาครบแล้วนะครับผม3 ชิ้นที่ผมต้องการก็คือตัวเคฟซันติ
I deserve that.
Omni Arms แล้วก็สลิกสติงฮะ ตี creep ไวแล้วก็ตีตัว ฮีโร่ก็น่าจะไวด้วยนะพวก carry นะ carry mage แต่ถ้าฮีโร่มีเกราะก็อาจจะนานหน่อย นะครับโทษทีหลุด ชินเนเทรียบอก 19-13 ครับผมสกอร์รวมในเกมตอนนี้เวลาในเกม10จะ12นาทีแล้ว
This thing is so itchy.
มาดักอีกรอบนะครับหวังว่า จะมีคนหลงมาเคลียร์ wave creep นะฮะ เฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้มีคนโทรมาฮะสายเข้าที่หมายดีนะไม่แตก จะรอดไหมเนี่ย ไม่มี skill ulti แล้ว flicker ก็ไม่มีครับผมเล่นอย่างห่างๆอย่างห่วงๆรอตัวบางๆเนี่ย บางๆเนี่ย บางๆเนี่ยโอ้คิไม่แตกให้พี่เลย ขี้แตกดอกเดียวโหน่าสงสารนะมาแล้วมาแล้วโอ้โหไม่ถึงนะจังหวะนี้ ขี้โอ้โหขี้ไม่แตกเลย โอ้ยมันน่าเจ็บใจจริงๆครับผม rune นี้อัตราขี้มันน้อยมากครับผมจริงๆแล้วเนี่ยใส่เล็กเนี่ย เล็ก10แทนแลมเปกอ่ะ คือ rune เดิมของ Zuka ที่ผมใช้นะ rune หลักที่ผมใช้ Zuka ลง rank เนี่ยก็จะเป็นตัวเล็ก8ออสลอต2แอสซิเนต10ลังคอ10นะครับ rune นี้เนี่ยผมจะใช้เป็น rune หลักที่เอาไว้ลง rank เพื่อนคงจะงงอ่ะยืนดักพุ่มแล้วแบบ ป้อมโคตรฟรีแต่ไม่ได้ตีป้อมนะสายเข้าหายไป10 กว่าวินะโผล่มาทีเจอสลิมละ เสียดายมากนะครับ โอ้ยหยิบ rune ผิดชีวิตก็เปลี่ยนนะครับก็จะเล่นยากหน่อยแต่ว่าต้องพยายามทรงๆตัวเองนะครับเรารู้ว่าจุดบอดของ rune นี้มันคืออะไรนะครับ อัตราคีไม่ถึง rune ก็ไม่ค่อยติดนะครับ ถึงแม้ว่าความเสียหายคีจะแรงก็เหอะนะฮะคีไม่ติดก็เท่านั้นนะ โอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพยายามเลี้ยงตัวเองไปก่อนแล้วกันนะครับผมพึ่งดวงอยู่แล้ว คือ rune นี้เนี่ยมันไปใช้กับ carry ได้เพราะว่า carry เนี่ยมันต้องออก Bow of Slaughter คือมันมี item อัตราคีอ่ะ2ชิ้น นะถ้าจำไม่ผิด Slick Sting แล้วก็ตัว Bow Slaughter อัตราคีก็จะติดง่ายกว่าเดิมจากพวก fighter ที่ใช้อะนะ เอาใหม่ครับผมโอ้โหคนโทรมาแล้วหลอนเลยเพี้ยนหมดต้องจูนใหม่แล้วมั้งเนี่ย <laughs> 24-16 ฮะ โอเคน่าจะได้อยู่เสีย flicker เลยคุ้มไหมเนี่ยคุ้มอยู่มั้ง เก็บตัวที่เขามีเงินเยอะสุดในทีมนั้นนะ มาครับผมเดี๋ยวเราไปหาพุ่มแอบ หาจังหวะเซอร์ไพรส์กันดีกว่านะครับ จะมีคนเห็นไหม ช็อตนี้เหรอวะช็อตแจ้งเกิดอ้าวตายไวจังวะ <laughs> บทจะตายง่ายก็ตายนะ โอเคโอ้โหชนะเฉยว่า ก็นั่นแหละครับ หยิบ rune ผิดชีวิตก็เปลี่ยนโอ้โหลิกเตอร์ป่าสวะ โอเคเรียบร้อยฮะโอ้โหได้เพื่อนร่วมงานดีแล้วนะครับทีมดี แต้มบุญผมยังไม่หมด ก็จริงๆลง rank เนี่ย Zuka ผมแนะนำ rune ที่ผมใช้ประจำเลยเป็น rune ตัว Reg 8 Onslaught 2 Assassinate 10 ดังพอ10นะครับหรือจะเป็นตัว Onslaught 10 เม็ดเลยก็ได้นะครับ ถ้า rune นี้เนี่ยไม่แนะนำนะคิวเลนเนี่ยแรมเป็ก10สำหรับ Zuka ไม่เกิด เกิดยากนะครับแล้วก็ต้องบิวไอเทมที่มันเพิ่มอัตราคิให้เยอะกว่านี้หน่อยนะครับสลิกสติงอันเดียวไม่พอนะครับโอเคเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปงั้นขอจบเพียงเท่านี้ละกันสำหรับ Zuka solo rank นะฮะเจ็บจริงโดนด่าจริงครับผมสวัสดีครับ